การบุกรุกผืนป่าอุทยานแห่งชาติถูกหยิบยกเป็นวาระสำคัญในการเดินหน้าปราบปรามผู้กระทำความผิดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตภัยธรรมชาติน้ำท่วมใหญ่และดินโคลนถล่มทำให้มวลมนุษย์ตื่นตัวและต้องเร่งช่วยกันหันกลับมาดูแลปกป้องพิทักษ์ผืนป่าครับ แม้เขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่ย่าจะมีการออกตรวจตาและติดป้ายเตือนห้ามแผ้วถางผืนป่าครอบครองที่ดินทำไม้ล่าสัตว์เก็บของป่าหรือปลูกพืชชนิดต่างๆแต่ก็ยังมีกลุ่มนายทุนเข้ามาบุกรุกทำลายด้วยสภาพของเขตอุทยานที่ครอบคลุมเทือกเขาบรรทัดถึง 400,000 ไร่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตรังและพัทลุงมีสภาพอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติจึงเป็นที่ล่อแหลมต่อการบุกรุกทำลายผืนป่าเพื่อประโยชน์ส่วนตัว การสำรวจของทีมข่าวระวังภัยพบว่าผืนป่าถูกทำลายอย่างหนักด้วยการแผ้วถางปรับเป็นพื้นที่ปลูกยางพาราต้นปาล์มน้ำมันเป็นที่ลาดชันเกิน 19 องศาส่วนแหล่งต้นน้ำลำธารก็ถูกแปรสภาพพร้อมทำรีสอร์ทต้นไม้หักโค่นดินหินจากภูเขาสไลด์ลงมาเป็นจำนวนมากและยังมีการขูดตักหน้าดินระเบิดหินด้วยอุปกรณ์ที่พร้อมทำลาย เมื่อความอุดมสมบูรณ์กำลังจะหมดไปภัยธรรมชาติก็คืบคลานเข้ามาทันทียามปกติที่ฝนตกหนักอาจมีต้นไม้ช่วยชะลอน้ำแต่คราวนี้น้ำป่าหลากเข้าถล่มจังหวัดพัทลุงอย่างรวดเร็วนำมาซึ่งความเดือดร้อนของชาวบ้าน คุณยายน้อยวัย 70 ปีบอกว่าภัยธรรมชาติหนักขึ้นทุกปีเพราะมีการบุกรุกทำลายผืนป่าทำให้ปีนี้น้ำท่วมสูงและหนักกว่าเดิมจนต้องพาลูกหลานหนีขึ้นไปอยู่บนชั้น2ใต้หลังคาเธอกลัวว่าต่อไปน้ำป่าจะแรงจนอาจซัดบ้านพัง
เนี่ยปีนี้นะว่า มันนักเนี่ยกลางตีสี่นี่ ฉะนั้นเพราะว่าน้ำมากฉันปืน เขา
การบุกรุกผืนป่าของจังหวัดพัทลุงถือว่ามีความรุนแรงที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดพื้นที่การบุกรุกและไม้เถื่อนได้อย่างต่อเนื่องทางการแผ้วถางทำลายป่าหลายพันไร่เพื่อปลูกยางพาราต้นปาล์มและยังมีการลักลอบตัดโค่นต้นไม้เพื่อแปรรูปขายแต่การจับกุมที่ผ่านมาก็มักสาวไม่ถึงต้นตอนายทุนใหญ่หรือมักจะถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของที่มีการอนุญาตจากทางราชการแล้วส่วนที่จับได้ก็ยังมีในชั้นศาลอีกนับร้อยรายทางจังหวัดเดินหน้าเอาจริงและดำเนินการทุกคดีอย่างถึงที่สุดเพื่อจับกลุ่มนายทุนเข้ามาดำเนินคดีและฝากถึงชาวบ้านให้คอยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่อีกแรงเพื่อป้องกันการบุกรุกที่อาจจะขยายวงกว้างมากขึ้น พันไม้ในมือผมนี้อาจทำให้ผืนป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับหากเราช่วยกันปลูกต้นไม้และปลูกในที่ที่เหมาะสมพร้อมกับช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการที่จะเฝ้าระวังอย่าปล่อยให้ใครมาบุกรุกแผ้วถางทำลายผืนป่าอันจะนำมาซึ่งภัยพิบัติธรรมชาติ จากกิจกุราบคีรีถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ทีมข่าวระวังภัยรายงาน